หนึ่งปีแห่งความโดดเดี่ยว ภารกิจจำลองดวงจันทร์ สามร้อยหกสิบหก วัน สิ้นสุดลงแล้วที่รัสเซีย เรื่องเล่าอวกาศ สถาบันปัญหาชีวการแพทย์ อันนี้ชื่อสถาบันที่แปลแล้วนะฮะ อาจจะมีชื่ออย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง หรือ ไอ บี เอ็ม พี นะครับ ย่อมาจาก Institute of Biomedical Problems of Russian Academy นะครับ เป็นสถาบันที่อยู่ภายใต้สถาบันวิทยาศาสตร์รัสเซียนะครับ ได้ทำการเฉลิมฉลองความสำเร็จ กับการทดลองจำลองสภาวะการเดินทางในอวกาศห้วงลึก และปฏิบัติการบนพื้นผิวดวงจันทร์ ที่ชื่อว่า ซิริอุส ยี่สิบสาม ซึ่งใช้เวลาถึง หนึ่ง ปีเต็มหรือ สามร้อยหกสิบหก วันนะฮะ โดยลูกเรือที่ถูก อาศัยและทำงานในสภาพแวดล้อมที่ปิดอยู่นี้นะครับ มีจำนวนทั้งหมด หก คนด้วยกัน โครงการซิริอุสนี้นะครับ เป็นโครงการระหว่างประเทศที่มี NASA ร่วมด้วยกับทาง ไอ บี เอ็ม พี นะฮะ เริ่มต้นโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดยมีเป้าหมายที่จะทดสอบสภาวะความโดดเดี่ยว และความเครียดของจิตใจของนักบินอวกาศ ในการปฏิบัติงานบนอวกาศระยะยาวนะครับ ถ้าหากเราจะไปดาวอังคาร เราจะต้องเดินทางอยู่บนอวกาศเป็นปีๆ สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราต้องรู้ก่อนคือ ถ้าเราอยู่ในสภาวะแบบนั้น หรืออยู่ในในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ใช่โลกเราเนี่ย เป็นเวลาถึง หนึ่ง ปีเต็มหรือมากกว่า หนึ่ง ปี มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทางไบโอนะครับ ทางชีวภาพ หรือจะเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของความคิดนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นโครงการที่เขาต้องทำการศึกษาไว้ก่อนนะครับ เขาบอกว่าโครงการซิริอุส ยี่สิบสาม นี้นะครับ จะช่วยให้ มนุษย์เราเนี่ยนะฮะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในครั้งต่อไป ก็คือเราถ้าเราสามารถประสบความสำเร็จในการเดินทาง การไปดาวอังคารเนี่ยไม่ได้อะไรนะครับ แต่เราทดสอบดูว่าถ้าเราสามารถไปดาวอังคาร ได้ เราก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะสามารถเดินทางไปไกลกว่านั้นได้ หรือออกนอกระบบสุริยะของเราก็เป็นได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการเริ่มต้นของโครงการที่ยังอีกยาวไกลมากๆนะครับ สิ้นสุดภารกิจไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ที่ผ่านมานะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขารวบรวมออกมาแล้วก็มีนักข่าวไปเขียนนะครับ เนี่ยฮะสถานที่เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือสถานที่ที่ซิริอุส ยี่สิบสาม จัดตั้งอยู่นะครับ เป็นเหมือนแคมป์เป็นโรงงานชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมแบบปิดหมดเลย โดยลูกเรือทั้ง หก คนมีดังต่อไปนี้นะครับ มีผู้ผู้บัญชาการคือคุณยูริเชโบตาเลฟนะฮะ แล้วก็มีวิศวกรการบินแองเจลิก้าพาเฟโนวา เจ้าหน้าที่การแพทย์แคเซเนียโอโรวา และนักวิจัยออก้ามาสติกายา โอ้โห ชื่อ ชื่อนี้น่าจะรัสเซียหมดเลยนะฮะ แล้วก็นักวิจัยอีกนะครับคุณแคสเนียชิสเชียนาและลัสเตมซาลิปอฟ ดูแล้วไม่มีคนอเมริกันเลยโดยภารกิจนี้นะครับจะจำลองตั้งแต่การขนส่งมนุษย์อวกาศไปกับยานนะครับแล้วก็จะเมื่อไปถึงดวงจันทร์ก็จะจำลองว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบปิดบนดวงจันทร์นะฮะเพราะว่าเราจะมีแผนในการสร้างฐานบนดวงจันทร์เพราะฉะนั้นการที่ยานขนส่งเนี่ยนะฮะส่งไปก็จะต้องมีภาวะต่างๆมากมายนะครับอันนี้เขาจะทดสอบหลายเรื่องด้วยกันนะครับทดสอบความยืดหยุ่นนะฮะทดสอบในเรื่องของระบบควบคุมบรรยากาศโดยการวิจัยครั้งนี้นะครับเขาแบ่งออกเป็นหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับคือจะพัฒนาเครื่องมือในการวินิจฉัยและมาตรการความรับมือในการท้าทายด้านสุขภาพนะฮะแล้วก็มีการศึกษาเกี่ยวกับระบบต่างๆของร่างกายภายใต้สภาวะที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารการตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันการสำรวจการปรับตัวและความยืดหยุ่นทางจิตวิทยาของระบบประสาทส่วนกลางนะครับ โดยการปฏิบัติภารกิจเนี่ยจะทดสอบประสิทธิภาพของลูกเรือภายใต้แรงโน้มถ่วงจำลองของดวงจันทร์นี่คือปัญหาเดียวที่เราไม่สามารถจำลองได้นะครับเราจะจำลองสภาพความโน้มถ่วงจำลองบนดวงจันทร์ได้เนี่ยก็คือ เราอาจจะต้องมีสลิงช่วยนะครับเพื่อให้เขาเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเบาตัวแล้วก็ก้าวไปได้เยอะๆนะครับเพราะเราไม่สามารถจำลองสภาวะและน้ำหนักบนโลกของเราได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะฮะในรายละเอียดไม่ได้บอกนะครับว่าเขาทำยังไงโดยที่เน้นเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับและการแบกภาระในการทำสิ่งต่างๆนะครับรวมไปถึงตรวจวัดความเหนื่อยล้าทางจิตใจด้วยนะฮะแล้วก็จะมีการทดสอบอุปกรณ์ที่เป็นหุ่นยนต์อยู่ในนั้นด้วยซึ่งมันเป็นการทดสอบ endurance ของหุ่นยนต์ไปด้วยเลยมีการตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดการจำลองแบบนี้ถึงต้องทำอีกในเมื่อเราเคยทำมาแล้วนะครับในสมัยปี สองพันสิบ เราเคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับซึ่งมีการจำลองการ อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบปิดแบบนี้ถึงห้าร้อยยี่สิบวันนะครับแต่ว่า ครั้งนี้อาจจะเป็นการทดลองที่ดูซ้ำซ้ำกับของเดิมนะฮะแต่ สิ่งที่เราได้มาคือความรู้ใหม่ๆครับเพราะว่าวิทยาการในปี สองพันสิบ กับปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยต่างกันเยอะเทคนิคเรื่องของการตรวจวัดสภาพจิตใจก็ดีกว่าเยอะมากทำให้นักวิจัยสามารถได้ข้อมูลจำนวนมหาศาลที่จะรวบรวมออกมาเป็นงานวิจัยแล้วก็สรุปออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะฮะ สิ่งที่ลูกเรือทั้งหกคนของโครงการอนาล็อกใน Sirius ยี่สิบสาม นี้นะครับพอจบภารกิจนี้เขาต้องไปเข้าคอร์สปรับตัวให้เข้ากับชีวิตบนโลกอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่อยู่แบบไม่มีแสงแดดนะฮะไม่มีอากาศบริสุทธิ์ เป็นเวลาถึงหนึ่งปีเต็ม <laughs> ตอนนี้ถูกส่งไปพักฟื้นที่รีสอร์ทริมทะเลดำน่าจะอยู่แถวแถวรัสเซียนะฮะแล้วก็ได้แบบเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกเพื่อให้ ทบทวนความทรงจำทบทวนสัมผัสธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือให้ไปพักผ่อนกันโอ้โหคืออยู่ในสภาพแวดล้อมปิดนานเป็นเวลาหนึ่งปีเนี่ยอาจจะทำให้สภาพจิตใจเปลี่ยนไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นกับการกลับคืนสู่โลกก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ ข้อมูลที่ได้จาก Sirius ยี่สิบสาม จะถือเป็นอีกก้าวหนึ่งเลยนะครับที่จะทำให้การสำรวจอวกาศในระยะไกลของมนุษย์เนี่ยนะฮะสามารถสร้างภารกิจต่างๆนะเราจะไปดาวอังคารหรือเราจะไปดาวพฤหัสหรือเราจะไปดาวเสาร์ เรายังต้องมีข้อมูลความรู้ สิ่งที่มันจะผลกระทบต่อสภาวะต่างๆของมนุษย์เรานะครับว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างและสิ่งนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับโครงการในอนาคตของมนุษยชาติครับ เรื่องเล่าอวกาศ